ถ้าคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ สิ่งสำคัญที่คุณจะต้องทำก็คือ เปลี่ยนมุมมองของคุณค่ะ และทัศนคติที่คุณมีต่อเหตุการณ์นั้นๆ ถ้าคุณสามารถพลิกแพลงความคิดหรือมุมมองออกไปให้เป็นทางบวกได้นะคะ คุณก็จะสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เมื่อคุณเติบโตค่ะ คุณก็จะเริ่มรู้เลยนะคะว่าปัญหาต่างๆ มันจะเข้ามาโดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามค่ะ ยิ่งคุณทำอะไรได้เติบโตขึ้น ไปได้ไกลขึ้นนะคะ มีรายได้มากขึ้น คุณอาจจะมีการต้องแก้ปัญหาที่มากขึ้นด้วยนะคะ และปัญหาที่เข้ามาก็จะยากมากขึ้นด้วย ที่สำคัญค่ะ คนสำเร็จหลาย ๆ คนที่เขาสามารถผ่านอุปสรรคและปัญหาไปได้ เพราะเขาเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิด และเปลี่ยนทัศนคติ อย่ามัวจมอยู่กับปัญหานะคะ รีบดึงตัวเองออกมาจากปัญหานั้น แล้วก็แก้มันด้วยการเปลี่ยนความคิดและเปลี่ยนมุมมองค่ะ เพราะว่าการที่เราเปลี่ยนความคิดและมุมมอง มันคือการที่เราใส่อำนาจให้กับตัวเอง 100% เพียงเท่านี้คุณก็จะเป็นคนโชคดีนะคะ หากใครอยากมีเคล็ดลับในการโชคดีแบบนี้ค่ะ จูนแนะนำหนังสือเสียง 50 วิธีเอาชนะโชคชะตาค่ะ แล้วเจอกันในหนังสือเสียงนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ